อันนี้ลุงรันเลือดเยอะ พิเศษโต๊ะสามน้องแพทธรรมดาพี่บีโต๊ะสี่ ลุงรันมีธรรมดาใส่ถุงอีกสี่ แล้วของน้ำใหม่ก่อนนะ มาใหม่อีกสอง ของลุงไม่เอาปอก
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่งโต๊ะ แปะจ้า
สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมมาที่ร้านเจ๊ศรีครับ ตามที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเคยแนะนำผมไว้นะ แต่ว่าผมเพิ่งจะบังเอิญมาครับ <laughs> คราวที่แล้วมาผมมาชิมแล้วนะอ่าแล้วว่าคนเยอะมากแล้ววันนี้เออเผอิญมานะครับ แต่ว่าผิดคาดครับคนน้อยครับ แต่ก็ยังมีมีลูกค้ามาเรื่อยๆอ่าประมาณ นี่ครับเขาขายอ่าก็จะมีเมนูสลับสับเปลี่ยนไปทุกวันครับผม กับร้านเจ๊ศรีครับที่อ่าซอย โรงพยาบาลบางบัวทองครับ ป้าครับสวัสดีครับป้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสมศรีค่ะ <laughs> ค่ะ
ป้าสมศรี อ่าป้าเดี๋ยวเมนูมีสลับสับเปลี่ยนทุกวัน
ใช่ค่ะ
อ่าจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
อ๋อวันจันทร์จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นแคระ
<laughs> อ่า
อังคารก๋วยเตี๋ยวเป็ดไก่
ขอปลูกฝั่งเฉยๆ
พุธเย็นตาโฟ
ครับ
พฤหัสจะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นเป็ดไก่หมูตุ๋นค่ะ วันเสาร์ก็จะเป็นเย็นตาโฟอีกวันหนึ่ง
อืม แล้ววันอาทิตย์ล่ะครับ
อาทิตย์หยุดค่ะ
<laughs> วันอาทิตย์หยุด
ค่ะ
<laughs> ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นสามสิบห้าค่ะธรรมดาพิเศษสี่สิบค่ะ
สามสิบห้าบาท อืมแล้ววันนี้ก็บอกว่ามีบะจ่างด้วย
วันนี้จะมีบะจ่างจะมีทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อแล้วก็พวกอะไรนะ
ค่ะ แล้วก็ขนมจีบอะไรพวกเนี้ยค่ะจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน
เอ่อ ขนมจีบ อ๋อ
ค่ะ
แล้วอ่าวันนี้มีเป็นก๋วยจั๊บ
ค่ะ วันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บค่ะ
อ่าเดี๋ยวทำไปเลยครับไม่เป็นไรผมถามไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
จะให้หลงด้วยให้ลืมด้วย
ค่ะ
<laughs> เปิดขายตั้งแต่กี่โมงอ่าตั้งแต่กี่โมงครับ
หกโมงสิบนาทีถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ
อืมบางทีก็หมดก่อน
บางทีก็หมดก่อนแล้วแต่
งั้นมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
ค่ะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
สามห้าศูนย์ป้าศรีค่ะ
สาม สามห้าศูนย์
ค่ะ
ร้านป้าศรีโทรได้ตลอดกลางคืนห้ามโทร
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ค่ะค่ะ
มีลุงมะพร้าว
นี
นี่นะคะ
่
จะลุง
นี่สามสิบห้าบาท
นี่สามสิบห้าค่ะ อันนี้ราคาธรรมดา
แล้วคุณดูดิโอ้โหได้เยอะเลยอ่ะอือหื
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเอาแพ็คส่ง
อ
มีลุงมะพร้าวหนึ่ง
เป็นไง
ค่ะหนึ่งค่ะ
อ่ะมีลูกค้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะอ่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นพิเศษค่ะ
อันไหนครับมาสีพิเศษ
อันนี้ค่ะอันนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นถ้วยแดงพิเศษอันนี้ธรรมดา
พิเศษพิเศษพิเศษ
ธรรมดาก็ก็อิ่มแล้วค่ะ
อ๋อชามจะแบ่งสีเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าพิเศษจะเป็นสีแดง
ค่ะไม่ค่ะแล้วแต่
เอากลับบ้านได้เนี่ย
<laughs> เอากลับบ้านได้ด้วย
ใช่ใช่มีสามคนลูกอันนี้ลุงมะพร้าว
อ่าอันนี้พิเศษนะคะ อันนี้พิเศษนะคะ
ครับ
พิเศษตัวเจ็ด
ค่ะ
พิเศษเท่าไหร่ครับเนี่ยสี่สิบ
สี่สิบบาทค่ะ
อือหือ
พิเศษอีกหนึ่งโต๊ะสี่
มา ลูกค้ามาตลอดครับนี่ช่วงเช้าเปิดตั้งแต่หกโมงสิบนาที
ค่ะ
บางทีก็หมดก่อนนะก่อนบ่ายโมงคุณก็โทรมาถามก่อนละกันเบอร์โทรผมก็ขอให้แล้วนะอ่า นี่ครับกับร้านเจ๊ศรีเดี๋ยวผมจะลองสั่งกินดูเพราะว่าคราวที่แล้วผมมาผมกินเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเออ กับไก่ตุ๋นอร่อยดีครับ ราคาไม่แพงแล้วก็จะมีพวกอ่าบะจ่างเห็นไหมห้อยอยู่นั่นแล้วก็จะมีพวกขนมจงขนมจีบคุณก็สั่งเอาละกันมาคุณก็ดูเอาละกันจะสั่งจะกินอะไรก็เลือกเอาครับ
มีโต๊ะสี่ เอากลับบ้านกันแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถึงคิวผมแล้วป้าศรีเอามาให้ผมลองถ้วยหนึ่งครับน้ำข้นๆเลย
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า
เอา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 บะจ่างด้วยบะจ่างใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ใส่ทุกอย่างนะคะ
ครับ แต่คราวที่แล้วอ่ะผมผมมาชิมแล้วอ่าเขาแนะนำมาผมมาชิมแล้วแต่คราวที่แล้วผมมากินก๋วยเตี๋ยวไก่กับอ่า
อ๋อ ไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
เตี๋ยวหมู
ค่ะ
อ่าหมูน้ำตกหมูหมูตุ๋นเนี่ยหมูตุ๋นเนี่ย
หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋นค่ะ
อันนี้อันนี้ทำให้ผมพิเศษใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะใช่
จานนัตตี้จ้ะ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
อืม
เอาเปิดโค้กให้พี่ขวดหนึ่ง ค่ะ
อ่ะนี่ครับพี่ป้าเขาเอามาเสิร์ฟเห็นไหมนี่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  อันนี้สี่สิบบาทนะป้าก็ทำมาสี่สิบบาทโอ้โหแบบโคตรเยอะครับเออสี่สิบบาทอือหือ อ่ามืดไปหรือเปล่าผมอยู่ด้านในนะอ่าจะมีก็แค่ <laughs> แสงไฟตรงนี้นะ อ่า โอเคผมว่าสว่างพอได้อยู่นะโอเคนะ ดูดูกันไปครับผมไม่ได้เอาขากล้องออกมานะอยู่ใต้เบาะไม่ได้เอาออกมา เอาเท่าที่ได้ครับประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอหยิบช้อนก่อนแล้วกันนะเอ่อ คราวที่แล้วอย่างที่บอกผมมาชิมเอ่อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ชิมก๋วยจั๊บเพราะว่าเมนูเขาจะสลับสับเปลี่ยนไปทุกวันครับแล้วว่าวันอาทิตย์เขาก็หยุดนี่นี่นี่ประมาณนี้อ่าเมนูเขาประมาณนี้เลยนะ นี่แหละครับ โดยประมาณอ่า โอเคเดี๋ยวมาชิมกันครับนี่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  ลูกค้าเยอะครับเริ่มมากันเยอะแล้วอ่าเมื่อเช้านี้ผมมานึกว่าคนจะน้อยอันนี้คนเยอะกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้ว ดูน้ำเขาดิ ข้นเลยอืม เฮ้ยอร่อยครับต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่แนะนำผมมา แต่จะให้ผมมาชิมทุกวันก็คงไม่ไหวอ่ะ อืมรสดีครับไม่ต้องปรุงเสียเวลา อร่อยอยู่แล้ว อืมแล้วก็นี่บะจ่าง อ่าลูกละยี่สิบห้าบาทครับ เป็นไง มาลองกันเองครับมาลองกันเองอันนี้ ผมจะไม่บอกนะคุณมาลองกันเองเออ อ่ะทีนี้กลับมาที่ก๋วยจั๊บกันต่อเอออร่อยครับอร่อยอร่อย เดี๋ยว ไข่สักชิ้นหนึ่งคุณดูเดี๋ยวโอ้โห น่ากินไหมล่ะ อืม ต้องบอกว่าอร่อยเว้ยเฮ้ยอือหือ ต้องมาโดนครับต้องมาโดน ราคาไม่แพง อืม อร่อยอร่อย ดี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  อร่อยครับเลือดก็หอมด้วยเออ เฮ้ย เขาต้มเขาตุ๋นจนจนมันมันหอมเลยเลือดอ่ะเออ เฮ้ยผมชอบนะ อืม มีกลิ่นมีรสของเขาครับเออเลือดอ่ะ หอมดิเฮ้ยอร่อยผมชอบอ่ะ อืม อืมแล้วสี่สิบบาทไม่น้อยนะคุณดูเลย ดูนี่ จริงๆแล้วเขาเป็น สามสิบห้าบาทครับอย่างที่คุณเห็นกันไปแล้วก็อันนี้สี่สิบบาท โอ้โห อร่อย ไม่มาคนถือว่าพลาดกับร้านเจ๊ศรี อ่า อยู่ที่ซอยอ่าอะไรนะโรงพยาบาลบางบัวทองครับเข้ามาในซอยเนี่ย คุณเข้ามานิดเดียวเจอร้านแรกเลยอยู่ขวามือเข้าเข้าปากซอยมาอยู่ขวามือครับ อ่ะมาต่อครับเมื่อกี้ผมแวบไปถ่ายรูปมาเช่นเคยครับ แนะนำอีกทีอร่อยครับต้องมาโดน อืมราคาคุ้มๆครับเออ แถมอร่อยด้วย อืม แล้วถ้าใครมีร้านอร่อยๆ แบบนี้แนะนำเข้ามาได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะในเพจเอ่อกินกับนายตูนนะครับ หรือว่าในช่อง YouTube นี่แหละเอ่อ ชื่อเดียวกันครับ เข้าไปแนะนำได้ครับ แล้วก็ยังมีนะเอ่อคุณพึ่งน้อยร้อยโลเขาแนะนำผมมาอีกสองร้านครับ เออจะอยู่ทาง ไปทางชมเชยสตูดิโอนั่นแหละครับ แต่ว่าเลยขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือ เป็นตลาดน้ำประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ชมกัน อืม แต่ร้านนี้ผมแนะนำเลยต้องมา อ่า แล้วนี่ครับ พวกไส้พวกอะไรเนี่ยไม่มีกลิ่นนะเขาหอมเลยนะทำหอมเลย
สามชาม
ไม่มีกลิ่นครับ แต่ว่าจะเป็นไม่มีกลิ่นสาบเออต้องบอกงี้สิ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมๆจากเครื่องพะโล้ที่เขาต้มเนี่ยฮะ
หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
อืม นี่อะไรปอด อืม อืม อร่อยครับ อร่อย อร่อย ต้องมา ต้องมาร้านนี้ แต่ยังไงต้องมาครับ ผมแนะนำเลย อืม ดูดิ
มีน้อง
อืม เอาเป็นว่า คลิปนี้คงจะไม่มีอะไรครับ ถ้าอยากกินอยากโดนต้องตามผมมานะ กับร้านเจ๊ศรีครับ อยู่ในซอยโรงพยาบาลบางบัวทอง ตำบลสโนลอยครับ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ผมแนะนำเลยนะ มาครับ มามา แล้วก็เป็นไปได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า เข้ามาติดตามกันได้ครับ แล้วก็มีร้านอะไรอร่อยๆ แนะนำผมได้นะ เข้ามาแนะนำผมได้ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยครับ เอ่อ ไม่ต้องเกรงใจครับ ขอให้เป็นร้านอร่อยอย่างเดียว ผมก็สรรหา มาให้คุณชมกันนี่แหละครับ เอ้า คลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับ แพร่มนานก็ไม่ดีนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ไหนๆก็มาแล้ว ขอลองสักหน่อยเถอะ อืม ก๋วยจั๊บยังไม่ทันจะหมดเลยคุณดูคาถ้วยอยู่ ยังไม่อยากไป เดี๋ยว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  บ้าจ่างบ้าจ่างบ้าจ่าง เดี๋ยวนะ ผมมองในกล้องก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เดี๋ยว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 ขอสักคำสองคำก็ยังดี อืม อืมอร่อยออกจากปากเลย ปากรั่วเลยครับ อืม อร่อยดี อืม ยี่สิบห้าบาท ต้องมาลองครับ ต้องมาลอง มามา มาลองกันเถอะ อืม กินกับก๋วยจั๊บซะเลยนี่ไหมเนี่ย อืม <laughs> อ้าว ผมไปจริงๆแล้วนะ